ถ้าต้องรออะไรสักอย่าง จะรอนานที่สุดได้แค่ไหนครับ เรื่องราวที่เราจะมาดูกันในวันนี้คือคดีฆาตกรรมปริศนาคดีหนึ่ง ที่ต้องใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง เพื่อตามหาความจริงครับ 26 ปี คือเวลาที่นานพอให้เด็กคนหนึ่งเกิดแล้วก็โตจนทำงานได้เลยนะครับ แต่สำหรับผู้ชายคนนี้ นี่คือจำนวนปีที่เขารอคอย เพื่อตามล่าหาตัวฆาตกรที่พรากชีวิตภรรยาของเขาไปครับ คำพูดที่ดูเหมือนจะธรรมดามากๆ ประโยคนี้นะครับ ซ่อนความเจ็บปวดที่ยาวนานกว่า 2 ทศวรรษเอาไว้ อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ห้องห้องหนึ่งต้องถูกปล่อยทิ้งไว้แบบนั้น เพื่อหาคำตอบเราต้องย้อนเวลากลับไป สู่วันที่เป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมทั้งหมดครับ เอาละครับ เราย้อนกลับไปในวันนั้นกัน วันที่ 13 พฤศจิกายน ปี 1999 วันที่ชีวิตของครอบครัวแสนสุขครอบครัวหนึ่งต้องพังทลายลงในชั่วพริบตา เมื่อคุณซาโตรุผู้เป็นสามีกลับมาถึงห้อง ภาพที่เขาเห็น คือภาพที่ทำให้โลกทั้งใบของเขาพังลงมาเลยครับ นามิโกะภรรยาของเขาถูกแทงเสียชีวิต ส่วนลูกชายวัยแค่ 2 ขวบ ก็นั่งเล่นของเล่นอยู่ไม่ไกลจากร่างไร้วิญญาณของแม่ การสืบสวนเริ่มต้นขึ้นทันทีเลยนะครับ แต่ว่าหลักฐานที่เจอในที่เกิดเหตุเนี่ยกลับสร้างความงุนงงให้กับตำรวจอย่างมาก แล้วก็ทำให้คดีนี้กลายเป็นปริศนาที่ไม่มีใครแก้ได้มานานหลายสิบปีเลย คือหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมันชี้ไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่สำคัญคือเธอน่าจะบาดเจ็บระหว่างก่อเหตุด้วย แต่ที่มันแปลกก็คือว่า ในห้องไม่มีร่องรอยการรื้อค้น ไม่มีของอะไรหายไปเลย แล้วก็ไม่มีใครนึกออกเลยครับว่า ใครกันจะมีแรงจูงใจมาฆ่าคุณนามิโกะได้ พอการสืบสวนของตำรวจเริ่มถึงทางตัน เรื่องราวนี้ก็เปลี่ยนจากคดีฆาตกรรมธรรมดาไปเลยครับ มันกลายเป็นการต่อสู้ที่ยาวนานของผู้เป็นสามี ผู้ชายที่ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เพื่อทวงความยุติธรรมคืนมาให้ภรรยาของเขา เขาเลือกที่จะจ่ายค่าเช่าห้องนั้นต่อไปเรื่อยๆครับ เพื่อรักษาสภาพที่เกิดเหตุเอาไว้ให้เหมือนเดิมทุกอย่าง ปฏิทินที่แขวนอยู่บนผนังห้องนะครับ กลายเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตเขาเลย คือมันหยุดนิ่งอยู่กับวันนั้น ไม่เคยเดินไปไหนอีกเลย การรอคอยของเขาเนี่ยไม่ใช่การนั่งรอเฉยๆนะครับ แต่มันคือการต่อสู้ที่ไม่เคยหยุดเลย ตลอด 26 ปี เขาและลูกชายออกไปแจกภาพสเก็ตคนร้าย และที่สำคัญที่สุดคือ เขาต่อสู้จนสามารถเปลี่ยนกฎหมายของประเทศได้สำเร็จ คือผลักดันให้ยกเลิกอายุความคดีฆาตกรรม ไม่ใช่แค่เพื่อภรรยาของเขาคนเดียวนะครับ แต่เพื่อเหยื่อรายอื่น ๆ ด้วย แล้วรู้ไหมครับว่าทั้งหมดนี้ต้องแลกมากับอะไร นี่คือจำนวนเงินค่าเช่าที่ซาโตรุจ่ายไปตลอด 26 ปีครับ 22 ล้านเยน คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ4ล้าน6แสนบาท เพื่อเก็บรักษาหลักฐานทุกอย่างเอาไว้ เป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่มากๆ เพื่อภรรยาที่เขารัก ในไดอารี่ของคุณนามิโกะเต็มไปด้วยความรักที่เธอมีต่อลูกชาย เป็นเด็กที่น่ารักจังเลย พอตกกลางคืนก็หลับปุ๋ย เป็นเด็กดีแล้วก็เลี้ยงง่ายจริง ๆ ข้อความพวกนี้ยิ่งตอกย้ำเลยนะครับว่า ครอบครัวนี้ต้องสูญเสียอะไรไปบ้าง เวลาผ่านไปเกือบ 3 ทศวรรษแล้วครับ ความหวังก็เริ่มจะริบหรี่ แต่แล้วในขณะที่ทุกคนเกือบจะถอดใจ จุดเปลี่ยนที่ไม่มีใครคาดฝันก็เกิดขึ้น จากมุมที่ไม่มีใครเคยมองมาก่อนเลย ในปี 2024 มีนักสืบคนใหม่เข้ามาดูแลคดีนี้ เขาเริ่มคิดต่างครับ คือแทนที่จะไล่หาไปเรื่อยๆ เขาจำกัดวงผู้ต้องสงสัยให้แคบลงมา เหลือแค่ผู้หญิงที่อาศัยอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุ และนั่นเองครับที่ทำให้เขาสะดุดตากับชื่อของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนสมัยมัธยมของคุณซาโตรุเอง
ความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผยหลังจากนี้มันน่าตกใจเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการไปถึงเลยแหละครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจเชื่อมาตลอดเลยนะครับว่าคนร้ายเป็นคนแปลกหน้า แต่ความจริงกลับกลายเป็นว่าฆาตกรคือคนที่คุณซาโตรุรู้จักมาตั้งแต่สมัยเรียนนู่นเลยครับ ฆาตกรคือ ยาซุฟุกุ คุมิโกะ หญิงวัย 69 ปี ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชั้น แล้วก็เป็นเพื่อนในชมรมเทนนิสของซาโตรุเอง คำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือทำไม อะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้เพื่อนเก่าคนหนึ่งก่อเหตุฆาตกรรมที่มันโหดเหี้ยมขนาดนี้ได้ คือเรื่องเดียวที่พอจะเชื่อมโยงได้ก็คือสมัยเรียน คุมิโกะเคยไปสารภาพรักกับซาโตรุ แต่ถูกปฏิเสธครับ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยเป็น 10 ปี จนกระทั่ง 5 เดือนก่อนเกิดเหตุ พวกเขาเจอกันในงานเลี้ยงรุ่น และซาโตรุก็เล่าเรื่องครอบครัวที่มีความสุขของเขาให้เพื่อนๆฟัง และนั่นอาจจะเป็นชนวนเหตุของโศกนาฏกรรมทั้งหมดนี้ก็ได้ คุณซาโตรุตกใจมากนะครับ เขาพูดว่า ผมไม่คาดคิดเลยว่าคนร้ายจะเป็นคนที่ผมรู้จัก ผมรู้สึกว่าผมต้องขอโทษภรรยากับลูกชายจริง ๆ เธอน่าจะแทงผมมากกว่า คือมันเป็นความรู้สึกผิดที่กัดกินใจของเขามาตลอด ผู้เชี่ยวชาญก็สันนิษฐานนะครับว่าคุมิโกะอาจจะหมกมุ่นในตัวซาโตรุ และพอเห็นว่าเขามีความสุขกับนามิโกะ ความอิจฉาริษยามันก็เลยแปรเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังจนลงมือสังหาร แต่อย่างไรก็ตามนะครับ นี่เป็นแค่ข้อสันนิษฐานเท่านั้น แรงจูงใจที่แท้จริงยังคงต้องรอการเปิดเผยในชั้นศาลต่อไป และนี่คือคำถามสุดท้ายที่เรื่องราวนี้ทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับ หลังจากการรอคอยที่ยาวนานถึง 26 ปี การได้รู้ตัวคนร้ายเนี่ย มันเพียงพอที่จะเยียวยาบาดแผลได้จริง ๆ หรือเปล่า ในเมื่อแรงจูงใจที่แท้จริงอาจจะไม่มีวันถูกเปิดเผยออกมาอย่างสมบูรณ์ก็ได้ ทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรครับ ลองแสดงความคิดเห็น